กับสวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุขุสุคนนะครับมื้อนี้บ่าวทัดสิมาอธิบายให้ฟังเด้อครับเด้อ เป็นหยังเฮาจังนะครับ เป็นหยังบ่าวทัดจังถ่ายทำตั๊กแตนให้พี่น้องฟังให้พี่น้องเบิ่งนะครับพี่น้องครับ คือตั๊กแตนนี่เหตุผลเดียวนะครับที่บ่าวทัดถ่ายทำก็คือ เพิ่นเลี้ยงง่ายครับพี่น้องครับ เลี้ยงง่ายต้นทุนต่ำนะครับ อาหารก็มีแค่หญ้า หรือใบกล้วยนะครับพี่น้องครับ ใบไผ่นะครับ หากินง่ายครับพี่น้องครับ สำหรับ หาให้กินง่ายสำหรับตั๊กแตนครับพี่น้องครับ อาหารตั๊กแตนนะครับ บ่ต่างกับ หาให้งัวให้ควายกินนะครับพี่น้องครับสำหรับอาหารนะครับ แล้วก็ ที่บ่าวทัดนำเสนอนะครับ ฟาร์มนั่นฟาร์มนี่ให้เบิ่งนี่คือ ใจฮักอีหลีครับพี่น้องครับใจมักอีหลีมักมาตั้งแต่น้อยแล้วนะครับพี่น้องครับมักมาตั้งแต่เกิดแล้วนะครับ พ่อแม่แต่ตั๊กแตนมาให้กินตั้งแต่ข้าวนะครับเป็นเด็กน้อยนะครับพี่น้องเนาะสมัยก่อนนี่ก็จะบ่ค่อยซื้อของตลาดกินนะครับ พอได้ตั๊กแตนมาแล้วเราก็ทำการทอดหรือขั่วนะครับพี่น้องครับกินกับส้มตำนะครับ หรือเอามาขั่วแล้วก็ทำเป็นป่นนะครับพี่น้องครับเป็นแจ่วนะครับ ได้หลากหลายเมนูครับพี่น้องครับสำหรับตั๊กแตนนะครับโปรตีนก็สูงนะครับ มื้อนี้บ่าวทัดมาไขข้อข้องใจให้นะครับพี่น้องครับ พี่น้องสุผู้สุคนนะครับทั่วประเทศได้รับรู้รับฟังไปนำกันนะครับเด้อ คุณประโยชน์ของตั๊กแตนครับพี่น้องครับโปรตีนสูงนะครับกินง่าย เลี้ยงไปเถาะพี่น้องครับถ้าอยากเลี้ยงนะครับบ่ต้องไปฟังคำผู้นั้นคำผู้นี้นะครับเด้อ คือบ่าวทัดบ่ได้มาสนับสนุนนะครับ ให้ฟาร์มนั้นดังให้ฟาร์มนี้ดังนะครับพี่น้องครับที่ถ่ายทำนี่ปัจจัยหลักๆเลยนะครับ จุดประสงค์หลักๆเลยก็คืออยากให้พี่น้องนะครับ ได้มีรายได้นะครับพี่น้องครับ ลงทุนจัก1,000นะครับหรือ 2,000 3,000 ส่ำนั้นพอนะครับพี่น้องครับ ที่เหลือก็คือต่อยอดโดยการนะครับ ขยายพันธุ์นะครับพี่น้องเองนะครับ โดยการนะครับ เพาะพันธุ์เองนะครับพี่น้องครับแล้วก็ขายไข่นะครับเป็นหลักนะครับ รองลงมาก็ขายนะครับตัวตั๊กแตนนะครับพี่น้องครับกิโลนึงก็ตกเข้าไป500แล้วนะครับพี่น้องครับ เว้าพื้นของกินของอยากนี่มันบ่มีคำว่าตันครับพี่น้องครับแล้วก็บ่ต้องย้านมันเล็ดลอดออกมาหลุดออกมากินข้าวในไร่ในนาพี่น้องครับ เพราะว่าในไร่ในนามันก็มีตั๊กแตนของเขาอยู่แล้วพี่น้องครับตั๊กแตนพื้นบ้านเฮาก็คือตั๊กแตนอีโมนะครับ ตั๊กแตนนะครับอีเรืออีควงนะครับพี่น้องครับตัวยาวๆนะครับหน้าคือเรือนะครับพี่น้องครับ มันก็มีของมันอยู่แล้วนะครับพี่น้องครับบ่ต้องย้านเขาหลุดออกมาแล้วขยายพันธุ์ดอกพี่น้องครับมันขยายพันธุ์ได้แฮ่งดีนะครับพี่น้องครับจั่งบ่ได้ซื้อเขากินนะครับ ตั๊กแตนนี่มันหากินยากครับพี่น้องครับยุคนี้สมัยนี้นะครับ หาคนสิไปไต่มาขายให้กินคือซุมื้อนี่บ่มีคือแต่ก่อนนี่บ่มีนะครับพี่น้องครับซุมื้อนี้อยากกินก็คือย่างเข้าตลาด นะครับขีดหนึ่งก็ปาเข้าไปแล้ว50 บาทพี่น้องนะครับ เขาทอดขายแพงๆก็หั่นพุ่นนะพี่น้องนะครับ ถ้าพี่เดียวนี่ก็20 30 บาท50 บาทแล้วพี่น้องเขาสิกินให้มันอิ่มคือเฮาเลี้ยงเองนี่เป็นไปบ่ได้นะครับ พี่น้องก็เบิ่งติละครับ มีแต่ตัวงามๆนะครับพี่น้องเนาะ เฮาซื้อไข่มานะครับขีดหนึ่งนะครับสั่งทางออนไลน์หรือว่า ไปซื้อฮอดฟาร์มนะครับพี่น้องครับเอามาแล้วเฮาก็มาทำการ นะครับพี่น้องครับฟักไข่นะครับ เฮ็ดกรงเฮ็ดหยังคันเฮ็ดเองได้เฮาก็เฮ็ดครับพี่น้องครับถ้าเฮ็ดบ่ได้เฮาซื้อเอาเลยพี่น้องครับ เริ่มต้นนี่เฮาซื้อก่อนนะครับลงทุนซื้อก่อนกรงมัน คอกมันนะครับพี่น้องครับกว้างเมตรคูณเมตรนะครับพี่น้องครับยาว2 เมตรมีซิปมีหยังพร้อมนะครับมุ้งก็เป็นมุ้ง32 ตาต่อตารางนิ้วพี่น้องครับ รูค่อนข้างที่จะเล็กและก็เนื้อผ้าค่อนข้างที่จะหนานะครับ เอาทัดซื้อมานะครับซื้อมาเลี้ยงนะครับ ลงทุน 3,000 ซื้อไข่นะครับขีดครึ่งนะครับซื้อกรงอีกนะครับพี่น้องครับ ซื้อคอกอีกนะครับพี่น้องครับ1,500นะครับเป็น 3,000 นะครับ บ่าวทัดสิถ่ายลงให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ตอนนี้กำลังฟักไข่ออกมาเป็นตัวนะครับ ประมาณ 300-400 ตัวนะครับพี่น้องครับเปรียบเทียบก็คือร้อยละ 30% นะครับพี่น้อง นะครับเดี๋ยวให้เพิ่นออกเบิดก่อนบ่าวทัดสิถ่ายให้เบิ่งนะครับบ่าวทัดเอามานะครับเฮ็ดสำเร็จดีอยู่พี่น้องครับ เลี้ยงง่ายเลยครับเด้อบ่าวทัดการันตีให้นะครับพี่น้อง หญ้านี่ก็เป็นหญ้าเนเปียก็ได้นะครับถ้าเราบ่มีหญ้าเนเปียเราบ่ทันได้ปลูกไว้เราก็ไปหาหญ้าทุกสายพันธุ์มันกินได้เบิดล่ะครับพี่น้องครับตั๊กแตนมันบ่เลือกครับเพียงแค่โปรตีนมันสิน้อยหรือหลายแค่นั้นเองนะครับ บ่ต้องเป็นห่วงเรื่องตลาดตันบ่ตันถ้าของกินนี่พี่น้องครับแค่เฮาทอดขายนี่มันก็บ่พอขายแล้วนะครับพี่น้อง ตอนนี้มันอาจสิกิโลละ500 บาทนะครับพี่น้องครับพอแม่ค้าไปทอด แม่ค้าซื้อจากฟาร์มไปกิโลละ500 บาทพอแม่ค้าซื้อไปทอดแล้วมันตกกิโลหนึ่ง700-800 บาทพุ่นเด้พี่น้องครับ บ่ต้องย้านว่ามันสิตันนะครับพี่น้องครับ ของกินของอยาก นะครับกินมื้อนี้ค่ำมาแลงมาขี้ออกแล้วนะครับพี่น้องครับ มื้อหนึ่งกิน คาบหนึ่งสองคาบก็ได้ครับพี่น้องครับบ่มีคำว่าเบื่อนะครับตั๊กแตนนี่กินกับส้มตำนะครับ บ่ต้องย้านตันครับพี่น้องครับอนาคตข้างหน้าอาจจะมีนะครับ การแปรรูปนะครับผลิตภัณฑ์นะครับเป็น น้ำพริกตั๊กแตนครับพี่น้องครับแน่นอนอยู่แล้วครับพี่น้องครับน้ำพริกตั๊กแตนนี่สุดยอดนะครับคล้ายๆน้ำพริกแมงดาล่ะครับพี่น้อง คล้ายๆน้ำพริกมันปูพี่น้องครับ ถ้าเฮามีหัวคิดถ้าเฮามีความรู้นะครับพี่น้องครับต่อยอดได้เลยนะครับพี่น้อง เลี้ยงเป็นฟาร์มใหญ่ๆเลยนะครับขายไข่พร้อมขายตัวมันพร้อมนะครับ ขายผลิตภัณฑ์แปรรูปพร้อมพี่น้องครับพยายามคิดค้นออกมานะครับ <coughs> คือมันเลี้ยงง่าย ที่บ่าวทัดถ่ายทำให้ฟังถ่ายทำให้เบิ่งนะครับพี่น้องครับคำเว้าคำจาของเจ้าของฟาร์มแล้วก็ พาไปเบิ่งภาพพาไปเบิ่งฟาร์มนะครับพี่น้องครับ แต่ละฟาร์มแต่ละท่านก็ตอบมามีแต่คำตอบเดียวกันครับพี่น้องครับเลี้ยงง่ายนะครับหญ้าเนี่ย เฮาซื้อมาหว่านหลังบ้านเฮานะครับพี่น้องครับหรือซื้อมาปลูกนะครับแบบเป็นท่อนก็ได้ครับหญ้า เนี่ยหญ้าเนเปียก็ได้ครับพี่น้องครับหญ้าอิสราเอลหญ้าอิหยังก็ต่างครับพี่น้องครับว่าแต่มันหวานนะครับงัวกินดีนะครับตั๊กแตนก็กินดีนะครับเด้อ เลี้ยงง่ายครับพี่น้องครับ เบิ่งมันใหญ่ส่ำนี้มันผสมพันธุ์กันพี่น้องครับแล้วคิดเบิ่งว่ามันไข่มื้อหนึ่งมันจักไข่ล่ะพี่น้องนะครับ3มื้อ4มื้อเก็บขายนะครับพี่น้องครับ3มื้อ4มื้อหมื่นนะครับพี่น้องคันเลี้ยงหลายนะครับโอ้โหนะครับพี่น้องสิไปเฮ็ดงานหยังล่ะพี่น้องมันจั่งสิได้หลายปานนี้นะครับ อย่าไปคิดว่ามันสิตันครับพี่น้องครับ คนอีสานนี่นิยมบริโภคตั๊กแตนนะครับพี่น้องครับ แทบจะ 100% เลยนะครับพี่น้องคันมีนะครับ ถ้ามีคนเอามาขายเขาบ่ไปไต่ให้เมื่อยดอกพี่น้อง นะครับ คันเฮ็ดคอกเฮ็ดกรงดีๆบ่ต้องย้านมันหลุดครับพี่น้องครับ ถ้าเฮาสิเลี้ยง เพียงเพื่อให้เป็นคำ วิพากษ์วิจารณ์นะครับพี่น้องครับว่าเลี้ยงแล้วให้มันหลุดออกมากินข้าวกิน ผลไม้รากไม้ในไร่ในสวนนะพี่น้องครับ คันแนวนั้นบ่ต้องเลี้ยงครับพี่น้องครับคันเฮาเลี้ยงเพื่อความ อยากได้อยากดีนะครับพี่น้องครับด้วยใจนะครับเลี้ยงด้วยใจนะครับเลี้ยงด้วยความมักนะครับเลี้ยงด้วยความอยากได้อยากดีนะครับพี่น้องครับเฮาเลี้ยงเลยครับ บ่ต้องไปสนคำผู้ใดว่าอยากเลี้ยง ตั๊กแตนเลี้ยงไปแล้วย้านนะครับ มันตายย้านตลาดมันตันขายบ่ได้ครับพี่น้องครับสิปลูกข้าวโพดก็ย้านงัวมากินนะครับพี่น้องครับ สิปลูกผักปลูกหญ้าก็ย้านแมงมากินนะครับพี่น้องครับ สิเลี้ยงงัวก็ย้านงัวบ่มีราคาคร้านเกี่ยวหญ้าให้งัวนะครับพี่น้องครับ สิปลูกอันนั้นปลูกอันนี้ก็ย้านแมลงวันทองเจาะนะครับพี่น้องครับมีแต่ย้านกับย้านนะครับคัน แนวนั้นเขาเอิ้นคนนะครับ บ่กล้าออกจากกรอบนะครับพี่น้องครับเนาะคนเฮาต้องกล้าที่จะคิดกล้าที่จะทำนะครับกล้าคิด กล้าที่จะแหวกแนวออกมาจากนะครับ คำเว้าคำจาของคนอื่นนะครับคำดูถูกนะครับพี่น้องครับ ถ้าคนกล้าเฮ็ดในสิ่งที่คนอื่นเฮ็ดได้นะครับ นั่นหมายถึงนะครับเขาเฮ็ดได้เราต้องเฮ็ดได้นะครับพี่น้องครับเขาเอิ้นว่าคนใจจริงจริงใจนะครับพี่น้องครับคนกล้าที่จะทำนะครับพี่น้องครับ บางสิ่งบางอย่างคนอื่นเขาเฮ็ดได้ทั้งๆที่เฮาเฮ็ดบ่ได้พี่น้องครับ และเป็นหยังเฮาสิเฮ็ดบ่ได้นะครับ ถ้าเฮาตั้งใจสิเฮ็ดสักอย่างนะครับพี่น้องครับตั้งใจสิเลี้ยงนะครับ ต้นทุนก็บ่ได้แพงเกินไปนะครับบ่แม่นว่าเฮาสิไปซื้อมาเบิดคอกเบิดกรงเขานะครับพี่น้องครับ เฮาซื้อมาแต่ไข่มันนะครับ กรงคันเฮ็ดเองได้เฮาก็เฮ็ดนะครับพี่น้องครับคอกมันมุ้งหมู่นี้นะครับเลี้ยงได้เบิดล่ะครับพี่น้องครับ อย่าไปคิดย้านถ้าคิดย้านบ่ต้องเลี้ยงนะครับคือบ่าวทัดนำเสนอนี่ถ้า อันใดมันติดกระแสถ้าอันใดมันดีจริงมันดังแล้วก็มันสามารถ จับต้องได้นะครับพี่น้องครับผู้เฒ่าผู้แก่เลี้ยงได้เลี้ยงได้ทุกเพศทุกวัยนะครับพี่น้องครับ ยามเฮาบ่อยู่นะครับพ่อแม่บ่อยู่ลูกก็สามารถหาหญ้าหาหยังให้กินได้ครับพี่น้องครับ ใบกล้วยนะครับพี่น้องครับใบไผ่นะครับ มันกินบ่เลือกครับพี่น้องครับตั๊กแตนนี่มันกินได้เบิดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับพี่น้องครับ บ่ต้องไปคิดว่ามันสิได้ซื้อหัวอาหารมาเกลือคือหมูนะครับบ่ต้องคิดว่าสิได้ซื้อหัวอาหารมาเกลือคือไก่คือเป็ดคือปลานะครับ ตัวนี้ถือว่านะครับตอบโจทย์นะครับเลี้ยงแค่เดือนเดียวเราก็สามารถได้ขายผลิตภัณฑ์แล้วนะครับพี่น้องครับ ขายให้พี่น้องป้องปายผู้เพิ่นบ่ได้เลี้ยงนะครับ ซื้อไปบริโภคนะครับพี่น้องครับน้อยคนดอกพี่น้องครับ ถ้าจะมีเวลาเลี้ยงตั๊กแตนนี่พี่น้องครับข้าราชการนะครับหนึ่ง บ่มีเวลาแน่นอนนะครับพี่น้องครับครูหมอ ตำรวจตำรานี่บ่มีเวลาแน่นอนครับพี่น้องครับสิมาเลี้ยงนะครับเพราะฉะนั้นเฮาเลี้ยงได้เลี้ยงเลยนะครับพี่น้องครับ และอีกอย่างหนึ่งผู้เฒ่าผู้แก่ผู้เพิ่นนะครับ บ่มีเวลาเลี้ยงนะครับพี่น้องครับหรือว่า ลูกเต้าบ่ให้เลี้ยงจังซี่นะครับย้านเป็นภาระนะครับพี่น้องเฮาเลี้ยงขายเลยพี่น้องครับบ่ต้องไปคิดว่ามันสิเลี้ยงบ่ได้นะครับ บ่ต้องไปคิดว่ามันสิตันนะครับพี่น้องครับ ขนาดเนื้อหมูนะครับพี่น้องครับ โลละ100กว่าบาทนะครับพี่น้องครับ เขายังเลี้ยงนะครับพี่น้องครับอันนี้ตั๊กแตนโลละ500กว่าบาทนะครับพี่น้องครับโลละ500บาทเฉพาะขายตัวมันนะพี่น้องครับ เดือนเดียวครับพี่น้องครับบ่ได้ใส่ห้ำบ่ได้ใส่หัวอาหารคือหมูนะครับ เฮาใส่แค่นะครับหญ้าแล้วก็ใช้แค่ ใจนะครับพี่น้องครับ ดูแลเพิ่นนะครับเฮ็ดให้มันได้นะครับ พี่น้องครับ ออกจากกรอบให้มันได้นะครับแล้วก็ ล้มนะครับคำดูถูกของคนให้มันได้นะครับพี่น้องครับโอ้ยเดี๋ยวสิไปหาเฮ็ดคือเขานะซื้อนั่นซื้อนี่มาเลี้ยงนะครับ เดี๋ยวก็ว่า เป็นคือเลี้ยงแมงดาเดี๋ยวก็ว่าเป็นคือเลี้ยงปูนานะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวก็ว่าเป็นคือเลี้ยงนั่นเลี้ยงนี่นะครับพี่น้องครับเดี๋ยวก็ว่าเป็นคือซื้ออินทผลัมมาปลูกนะครับพี่น้องครับตัวนี้มันแยกแยะออกไปเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้มันเป็นตั๊กแตนนะครับ มันเลี้ยงง่ายพี่น้องครับ คันเฮาอยากเฮาก็ได้กินนะครับเหลือกินเฮาก็ขายนะครับพี่น้องครับ ลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ คันเป็นไปได้พี่น้องบ่อยากซื้อเขานี่ เฮาเฮ็ดคอกเฮ็ดกรงขึ้นมานะครับ บ่อยากซื้อไข่ของเขานี่ล่ะเฮาเฮ็ดคอกเฮ็ดกรงขึ้นมาแล้วเฮาไปซื้อเอาตัวมันมาเลยพี่น้องครับกิโลหนึ่งจั่งซี้ถ้าเขาขายให้โลละ500นี่เฮาเอามาให้มันไข่ใส่ทรายเฮาเนี่ย เอาน้ำพรมทรายเฮ็ดทรายเป็นกองไว้จักหน่อยพี่น้องครับเป็นเนินเขาจักหน่อยนะครับ กิโลเดียวนี่พี่น้องก็สามารถ ต่อยอดได้แล้วนะครับสำหรับ ตั๊กแตนนะครับ ปาตังกามั่วจีนนะครับพี่น้องครับ ถือว่า <coughs> เลี้ยงง่ายสายพันธุ์นี้นะครับพี่น้องครับบ่าวทัดไป เบิ่งมาหลายคลิปแล้วพี่น้องครับที่ยูทูบเบอร์แต่ละท่านไปถ่ายมาก็ถือว่าโอเคนะครับพี่น้องครับตอบโจทย์การตลาดดีนะครับ แล้วก็บ่าวทัดไปถ่ายเองแหน่แล้วก็ เจ้าของฟาร์มถ่าย ลงเฟซลง LINE แหน่พี่น้องครับมันมีให้เราเบิ่งตลอดมีให้เราศึกษาครับพี่น้องครับ อย่าไปคิดว่าเราสิมางมเข็มในมหาสมุทรเป็นไปบ่ได้นะครับพี่น้องครับ เพราะว่ายุคนี้สมัยนี้เราบ่ต้องไปซื้อสูตรมาใส่ครับพี่น้องครับนะครับ เราบ่ต้องไปซื้อสูตรเขามาใส่นะครับในหัวสมองเรานี่สามารถเข้าไปเบิ่งเลยนะครับพี่น้องครับ เพราะว่าเราเล่นโทรศัพท์อยู่แล้วนะครับ โทรศัพท์ซุมื้อนี้ไผก็เติมเน็ตไผก็มีเน็ตกันทั้งนั้นนะครับพี่น้องครับอยู่บ้านแฮ่งมีเน็ตฟรีพร้อมนะฮะ สามารถเข้าไปเบิ่งใน Google สามารถเข้าไปเบิ่งใน YouTube สามารถเข้าไปเบิ่งใน TikTok พี่น้องครับไปเบิ่งในเพจนะครับ ใน Facebook นะครับพี่น้องครับอู้จั่งแม่นตอนนี้เขา เลี้ยงกันสนั่นหวั่นไหวพี่น้องครับดังแรงนะครับพี่น้องครับ บ่ต้องย้านว่ามันตันดอกพี่น้องครับเพราะว่าเจ้าของก็กินคือกันนะครับ มันเป็นกับข้าวมันเป็นอาหารนะครับพี่น้องครับที่สามารถบริโภคได้นะครับ มื้อต่อมื้อมื้อต่อมื้อเลยพี่น้องครับ นอกเหนือจาก ขายตัวมันแล้วถ้าเรามีความคิดที่ฉลาดที่จะออกจากกรอบลอง ผิดลองถูกเบิ่งนะครับพี่น้องครับเฮ็ดผลิตภัณฑ์เฮ็ดโลโก้เจ้าของขึ้นมาขายเป็น สินค้านะครับพี่น้องครับ เฮ็ดเป็นสินค้า OTOP หรือว่าเฮ็ดเป็น น้ำพริกที่ สามารถส่งออกได้พู้นเดะพี่น้องครับบ่ธรรมดาเดะ นะครับ สามารถ ขายในประเทศเรานี่ก็รวยแล้วพี่น้องครับ ซ้ำคนบ่กล้าเลี้ยงซ้ำคนคิดว่า ย้านมันตันจั่งซี้เราเลี้ยงเลยพี่น้องนะครับเลี้ยงเลยนะครับ เว้าแล้วก็สิว่าบ่าวทัดเว้าใส่บ่แม่นเด้อครับเด้อก็คือบ่าวทัดบอกให้ฟังนะครับ ของดีต้องนำเสนอนะครับพี่น้องครับ บ่แม่นว่าบ่าวทัดนี่อยากให้พี่น้องนี่ ไปซื้อไข่จากฟาร์มนั้นฟาร์มนี้มาเพาะพันธุ์มาเลี้ยงบ่แม่นเด้อครับเด้อ คือนำเสนอให้รู้ให้เห็นนะครับ เกี่ยวกับการเกษตร ผสมผสานเกี่ยวกับฟาร์มตั๊กแตนเกี่ยวกับการเลี้ยงสัตว์ปีกนะครับ แบบใดมันดีแบบใดมันบ่ดีนะครับพี่น้องเราแยกแยะเองได้นะครับเราใหญ่แล้วนะครับบ่ต้องให้ผู้อื่นมาชี้ทางนะครับพี่น้องครับ เฮาเบิ่งแล้วนะครับเฮาทำความเข้าใจแล้วถ้าเฮาคิดว่าเฮาน่าจะเฮ็ดได้นะครับพี่น้องครับเฮ็ดเลยนะครับพี่น้องครับบ่ต้องคิดว่าต้องรอนะครับ ถ้ารอก็ขอให้เป็นรอเงินนะครับพี่น้องครับ ถ้าเฮาบ่มีเงินนะครับ ก็แค่รอเงินแค่นั้นเองนะครับพี่น้องครับ สามารถที่จะ เอามา เฮ็ดเป็นธุรกิจนะครับประจำนะครับครัวเรือนเฮาได้เลยนะครับ มีลูกก็สอนให้ลูกเลี้ยงซอยนะครับเบิ่งซอย มีความสุขครับพี่น้องครับตื่นขึ้นมายามมื้อเช้านะครับ ก่อนสิไปเฮ็ดแนวอื่นนะครับล้างหน้าล้างตาแล้วมานั่งเบิ่งนะครับตั๊กแตนในคอก กำลังใหญ่กำลังถอดปีกนะครับถ้าเลี้ยงใหม่ถ้าฟักไข่ก็กำลังถอดไข่กำลังถอด คาบออกจากไข่นะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวบ่าวทัดสิถ่ายทำของบ่าวทัดซื้อมานะครับพี่น้องครับเอามาฟักไข่ตอนนี้ ถ้านับรวมๆแล้วนะครับพี่น้องครับก็ได้ประมาณ9มื้อแล้วนะครับ บ่แม่นนะครับได้ประมาณ11มื้อแล้วนะครับพี่น้องครับออกมาประมาณ300-400ตัวแล้วนะครับ มีความสุขครับพี่น้องครับตื่นขึ้นมานั่งเบิ่งนะครับ ในสิ่งที่เฮาคิดอยากเลี้ยงในสิ่งที่เฮาคิดอยากทำนะครับพี่น้องครับ บ่าวทัด ก็สิมีมื้อนี้ได้ก็บ่าวทัดมาจากนะครับการถ่ายทำเกี่ยวกับการปลูกนะครับ พุทราสามรสนะครับพี่น้องครับ หลักๆเลยนะครับรองลงมากับฝรั่งกิมจูนะครับ ถามว่าสิ่งที่บ่าวทัดเฮ็ดดีบ่ก็ถือว่าดีนะครับสำหรับพี่น้องผู้เพิ่นมัก แต่ผู้เพิ่นบ่มักเพิ่นก็จะมีคำโต้แย้งโอ้ยย้านหนอนย้านนั่นย้านนี่ย้านเฮ็ดบ่ได้นะครับพี่น้องครับคือกันกับเลี้ยงตั๊กแตนนี่ล่ะนะครับ ตอนนี้บ่าวทัดก็กำลังเอามาเพาะพันธุ์อยู่นะครับพี่น้องครับสิพยายามเฮ็ดให้มันได้นะครับ สิพยายามเฮ็ดให้มันได้ขยายพันธุ์ให้มันได้นะครับพี่น้องครับส่วน พี่น้องนะครับที่จะ อยากมีความรู้นะครับเกี่ยวกับการเลี้ยงนะครับก็สามารถนะครับ เบิ่งนำบ่าวทัดได้เลยนะครับพี่น้องครับบ่าวทัดพาเฮ็ดพาทำนะครับ นี่คือ วิธีการฟักไข่นะครับพี่น้องครับอ้ายเพิ่นเจ้าของฟาร์มนะครับพี่น้องครับเพิ่นก็จะใส่ ทั้งนะครับใยบักพร้าวนะครับใยมะพร้าวนะครับ หรือจะเป็นแกบดำนะครับโปะด้านบนนะครับพี่น้องครับด้านล่างก็จะเป็นทรายนะครับเด้อ เฮ็ดพี่น้องครับคันคิดว่าเจ้าของอยากเฮ็ดนะครับบ่ต้องไปฟังคำคนนะครับ บ่ต้องไปสนคนอื่นนะครับพี่น้องครับคนเฮามันสิรวยนะครับพี่น้องครับเอาช้างมาฉุดไว้ก็คงจะบ่อยู่นะครับพี่น้องเนาะ แต่ถ้าคนมันสิทุกข์นะครับพี่น้องครับมันบ่กล้าออกจากกรอบจั่งใดมันก็อยู่ใน คล้ายๆกับบัวสีเหล่าล่ะครับพี่น้องครับบางคนก็ยังอยู่ใต้ตมอยู่นะครับความคิด บางคนกำลังผุดขึ้นจากตมนะครับพี่น้องครับบางคนกำลังโผล่ขึ้นมากลางน้ำนะครับบางคนกำลัง โผล่จากน้ำนะครับพี่น้องครับบางคนก็บานแล้วนะครับพี่น้องครับบัวห้าเหล่าพุ่นละมันบัวสี่เหล่าดอกนะครับพี่น้องครับมื้อนี้บ่าวทัดนำเสนอ บ่าวทัดเป็นคนเว้าตรงๆพงๆพางๆในจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ กะขอโทษขออภัยถ้าบ่พอใจนะครับพี่น้องครับสำหรับFC ที่กำลังฟังอยู่นะครับ กะคงจะมีบางท่านที่ฟังแล้วนะครับ รู้ลึกถึงใจนะครับพี่น้องครับยังถึงจิตใจนะครับ ยังถึงความรู้สึกนะครับของบ่าวทัดที่นำเสนอให้พี่น้องนะครับได้ฮู้ได้เห็นนะครับ ถ้ามันบ่ดีจริงเขาบ่เลี้ยงหลายปานนี้ดอกนะครับพี่น้องครับถ้ามันไปบ่รอดนะครับ เขาเซาเฮ็ดตั้งแต่โดนแล้วล่ะนะครับพี่น้องครับมันต้องมีข่าวออกมาล่ะว่าเฮ็ดบ่ได้จั่งซั้นจั่งซี้โอ้ย นะครับเลี้ยงไปก็ตายเลี้ยงไปก็บ่ฟักเอาไปฟักก็บ่ฟักเอาไปฟักก็บ่บอนะครับพี่น้องครับ โอ้ หลายปัจจัยนะครับสำหรับคนคิดย้านนะครับพี่น้องครับ ก็ตามที่บ่าวทัดบอกเด้อครับเด้อ คันอยากฮู้นะครับ ลุยเลยนะครับพี่น้องครับ คันใจใหญ่นะครับพี่น้องครับได้ขี่ช้างงาแน่นอนนะครับ คนเฮานะครับถ้าใจบ่ใหญ่พอนะครับ จักรยานก็บ่ได้ปั่นครับพี่น้องครับย่างเอานะครับ อันนี้ก็ลองเอาไปคิดทบทวนเบิ่งนะครับเด้อพี่น้องครับ เป็นอีกหนึ่งความรู้เป็นอีกหนึ่งนะครับทักษะเป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะครับพี่น้องครับ ในความคิดของคนเฮานะครับพี่น้องครับที่จะเอามาต่อยอดนะครับการเบิ่ง YouTube นะครับ นำเสนอให้พี่น้องเบิ่งนี่ถือว่ายุคนี้สมัยนี้ตอบโจทย์นะครับ พี่น้องมีกินมีอยากนะครับย้อน YouTube นะครับซุมื้อนี้นะครับ อยากเฮ็ดการเกษตรอีหยังก็เข้าไปเบิ่งใน YouTube นะครับพี่น้องครับ อยากเลี้ยงอีหยังก็เข้าไปเบิ่งใน YouTube นะครับ อยากปลูกอีหยังนะครับพี่น้องครับก็เข้าไปเบิ่งใน YouTube นะครับพี่น้องครับบ่ฮู้เรื่องหยังก็เข้าไปเบิ่งใน YouTube นะครับพี่น้อง ถือว่ายูทูบเบอร์เนี่ย เป็นผู้เสียสละเด้อครับพี่น้องเด้อ เป็นผู้ทุ่มเทให้พี่น้องนะครับ ได้มีนะครับ มื้อดีๆนะครับพี่น้องครับที่ มีโอกาสนะครับได้สร้างสรรค์ผลงานนะครับจากการเบิ่ง YouTube นะครับพี่น้องครับ เอามาเฮ็ดปรับใช้ในฮั้วในสวนในครัวเรือนเฮานะครับพี่น้องครับให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ ถือว่าเฮาบ่ต้องไปซื้อสูตรเขาคือสมัยก่อนนะครับเฮาสิเฮ็ดหยังก็ตาม เฮาสามารถศึกษาได้ใน YouTube ครับพี่น้องครับอย่าให้คนตั๋วได้ครับยุคนี้สมัยนี้นะครับยุควิวัฒนาการนะครับพี่น้องครับ ยุคอิเล็กทรอนิกส์นะครับพี่น้องยุคอิเล็กทรอนิกส์นะครับพี่น้องครับยุค ดิจิตอลนะครับยุคดิจิทัลนะครับพี่น้องครับคนเฮานะครับ ยุคนี้สมัยนี้ บ่มีผู้ใดตั๋วไผได้ดอกพี่น้องครับ นะครับ ขนาดพวกตั๋วเอาเงินทาง ตั๋วเอาเงินนำผู้เฒ่าผู้แก่ครับพี่น้องครับ โทรมาตั๋วเอาเงินจั่งซั้นจั่งซี้ ว่ามีความผิดจั่งซั้นจั่งซี้ บ่อึดบ่อยากครับพี่น้อง ซุมื้อนี้เขาฮู้ทันแล้วนะครับ เพราะว่าโลกไอจี โลกดิจิทัลนี่มันไปไกลแฮงแล้วนะครับพี่น้องครับเนาะ ผู้เฒ่าผู้แก่สมัยแต่กี้ก็ฟังตั้งแต่วิทยุ ซุมื้อนี้ถือโทรศัพท์ของไผของมันนะครับพี่น้องครับ สิว่าสังคมก้มหน้าก็แม่นนะครับ แต่ว่ามันจำเป็นต้องรู้เท่าถึงการณ์นะครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้น ก็คือที่บ่าวทัดบอกแล้วนะครับพี่น้องครับว่าคันอยากเลี้ยงก็คือเลี้ยงเลยนะครับ บ่ต้องคิดว่าเฮาสิเฮ็ดได้หรือบ่ได้นะครับพี่น้องครับ ให้เฮาเฮ็ดเบิ่งก่อนนะครับ เฮ็ดบ่ได้จั่งว่าเฮ็ดบ่ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ เฮ็ดบ่ได้จั่งว่าเฮ็ดบ่ได้ ถ้าบ่ทันได้เฮ็ดอย่าว่าเฮ็ดบ่ได้นะครับพี่น้องครับ เลี้ยงง่าย บ่าวทัดเอามาเลี้ยงแล้วนะครับพี่น้องครับ ตอนนี้กำลังฟักออกจากไข่ประมาณ 300 ตัว 400 ตัว รอให้ฟักหมดก่อนนะครับ ก็คงจะเป็นหมื่นตัวนู่นแหละนะฮะ เพิ่นบ่ได้ออกมาเทื่อเดียวพร้อมกันเด้พี่น้องครับ เพิ่นออกมามื้อละ 10 โต 100 โต 200 โตนะครับ ก็ออกหลายขึ้นเรื่อยๆนะครับพี่น้องครับ เพราะว่าตอนแม่เพิ่นนะครับหย่อนไข่ลงทรายนะครับ เพิ่นบ่ได้หย่อนกันพร้อมกันซะทีเดียวนะครับพี่น้องครับ เพราะว่าการเก็บนี่ 3 มื้อ 4 มื้อเขาเก็บไข่เทื่อหนึ่งนะครับ หรือ 5 วันเก็บไข่ครั้งหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นในมื้อที่ 5 นี่เขาอาจจะเพิ่งไข่นะครับ สำหรับตัวใดที่ไข่ใหม่นะครับพี่น้องเนาะ โอเคครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ บ่าวทัดขอบุญขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับพี่น้องครับ มื้อนี้บ่าวทัดมาเทศนาให้ฟังเนาะครับเนาะพี่น้องครับ เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ